กราบเรียนอาจารย์วิรารัตน์อ้ำเมืองหรือครูบอย อาจารย์วีนัท อาจารย์โชคชัยและพี่ไมค์มหาวิทยาลัยศรีปทุมศูนย์ศิลป์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพศูนย์ศิลป์ หนูเคยเห็นเศียรที่มหาวิทยาลัยตลอดเวลา อยู่ๆหนูก็เห็นเศียรที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเพราะว่าพอหนูเห็นปุ๊บหนูสวัสดีแล้วหนู ตอนรับปริญญาหนูทำได้ทันทีเลยมันมี sixth sense อะไรบางอย่าง เอาเป็นเพลงจะเอาเพลงน่ากลัวไหมคะ ถ้าเพลงน่ากลัวนี่สุดยอดเลยนะ เอาง่ายๆแล้วกันเบสิก3 นาที ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆท่านใดรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชลวิศาพร้อมสุขค่ะ หรือไนท์นะคะ ใครชอบคลิปนี้กดกดกดเน้นเยอะๆ กดไลค์หน่อยนะ กดไลค์รัวๆ